Today our plan is going to Kawaguchiko to see Mount Fuji. Yay! Let's go. Bye bye Tarakagawa Onsen.
I hope the weather.
Really here.
1.0 kilometers, turn right.
Here is a driver, it's the same person. <laughs>
Just in reverse.
Just right. And not too difficult for you to drive.
Well, it allows you to enjoy the snow without being stuck in it.
Yeah.
I'd hate to be coming down this road if it was like super snowy. Because you remember,
ตอนนี้เราก็กำลังขับรถลงเขาไปนะคะ เพื่อที่จะเดินทางจากทาคารากาวะออนเซ็นไปที่เมาท์ฟูจินะคะ ซึ่งระยะทางก็น่าจะสักประมาณ 3 ชั่วโมงครึ่งค่ะ ตอนนี้เราขับรถมาถึงเมาท์ฟูจิแล้วนะคะ แต่ว่ายังเช็คอินไม่ได้นะคะ ยังไม่ถึงเวลา เราก็เลยไปที่เมาท์ฟูจิ Panoramic ROPEWAY นะคะ เพื่อที่จะไปขึ้น ropeway แล้วก็ชมเมาท์ฟูจิบนภูเขานะคะ สำหรับเพื่อนท่านไหนที่ขับรถมาไม่ต้องห่วงนะคะ ใกล้ๆ ropeway เขาจะมีที่จอดรถนะคะ ก็คือจอดรถฟรีนะคะ แล้วก็มีหลายที่ด้วยค่ะ เราก็มองหาว่า free car park นะคะ หลังจากรอคิวเกือบชั่วโมงค่ะ เราก็ถึงคิวที่เราจะได้ขึ้น ropeway ไปบนภูเขากันนะคะ โดยค่าตั๋วจะอยู่ที่คนละ 900 เยนนะคะ 900 เยนนี่คือขึ้นไปได้สูงสุดถึง top ข้างบนเลยนะคะ
Cloudy นิดหน่อยค่ะ มองไม่ค่อยชัด
Maybe it's the sun thing.
Effect is a little bit maybe go different. อันนี้ Lake คาวากุจิโกะค่ะ แต่อันนี้คือ Mount Fuji ค่ะ แต่ว่ามองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ เห็นไหมอ่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ
This is why you need a telephone.
People say come in the morning better. ยังไงคะ Mount Fuji เห็นนิดหน่อย
You ready? I'll take another one more.
มาดูฟูจิ แต่ไม่เห็นฟูจิ เห็นนิดหน่อยค่ะ
Summer it's 5 degrees Celsius in daytime and it drops below zero at down.
Check what it is in winter. Because that might just be a yearly average.
ลิงยังไงอะ ลิงยังไงมันถึงจะดัง ริงไม่ดับเลย
หลังจากเดินชมบรรยากาศข้างบนได้สักแป๊บหนึ่งนะคะ เราก็ตัดสินใจว่าเราจะกลับลงไปนะคะ วันนี้มันไม่ใช่วันของเราจริงๆค่ะ
ลงแล้วบ๊ายบายมองไม่เห็นเลย
คืนนี้เราจะพักที่ฟูจิ1คืนนะคะ เรายังมีโอกาสอีกตอนเช้าพรุ่งนี้นะคะ หวังว่าเราจะมีโอกาสเห็นเมาท์ฟูจิที่ใสๆเคลียร์ๆบ้างนะคะ
The person in front of you.
Biscuit chip. Nice and warm. We end up ค่ะ หลังจากชิมของเขาไปแล้วมันอร่อยมากก็เลยซื้อค่ะ
It's actually clearer. And the back. It's actually clearer.
ตอนนี้กำลังเดินทางไปที่ Token no Torii นะคะ ที่จะเป็น เสาโทริอิ ที่อยู่บนภูเขานะคะ
No, if we go in different angle, we might get.
เพื่อที่จะไปถ่ายรูปที่นั่นนะคะ แต่มาดูว่าคิวจะเป็นยังไงมาลุ้นกันค่ะ
เราขับรถขึ้นเขามาเราจะมาถ่ายรูปกับเสาโทริอิค่ะ มาลุ้นกันว่าเราจะเห็นฟูจิไหม Come.
เดินมาถึงแล้วดูคิวค่ะ โอ้โห โอ้ สายถ่ายรูปอย่างเรารอไหม ไม่ค่ะ ถ่ายมันข้างบนนี่แหละ ติดอะไรก็ติดค่ะ ไม่ชอบรอคิวค่ะ ก็เก็บภาพเท่าที่ได้นะคะ คืนนี้เราจะค้างที่ฟูจิโยชิดะวิลล่า1 คืนนะคะขอบอกว่าที่พักตรงนี้ประทับใจมากๆค่ะ
ห้องนอนที่สอง
ราคาก็ไม่ได้แพงด้วยค่ะ มี3ห้องนอนนะคะ
ห้องนอนที่สาม
เพื่อนๆเดี๋ยวแม่บ้านจะรีวิวให้ละเอียดอีกทีหนึ่งนะคะ ก็คือเราจะค้างที่ฟูจิ1คืนค่ะ
อันนี้เป็น toilet อันนี้ขึ้นชั้นบน ชั้นบนเป็นห้องนั่งเล่น เป็นครัว เป็นทีวี เป็นเสื่อทาทามิ มี3ห้องนอนเองทั้งนั้นอ่ะ
What are you doing, dude?
Washing my hands before
You gonna shower?
I'm just gonna wash my hair.
Get the gloves out. It's not bad. I mean, they got a washing machine.
Yes, pretty good.
You want to do some? Is there any washing place?
Separate the rubbish. Yeah. Oh, awesome. มีให้ทุกอย่างไมโครเวฟ
You got a dryer?
คืนหนึ่งนะคะ อยู่ที่นี่คืนหนึ่ง
There's a way to like that.
We're gonna have to translate it somehow.
Oshino Hakkai ค่ะ ตอน4:30หนาวจนสั่นงอกๆเลย หมู่บ้านน้ำใสค่ะ หนาว5 องศาค่ะ ตอนนี้4:30เด็กๆอยู่ข้างหลัง เดินสั่นงอกงอกแงกแงก So cold.
Cool.
หนาวมาก We go in the
Take some
On the way out we can explore the shop.
Guess we to eat.
Yeah.
Hungry.
ตอนนี้อยู่ที่ Oshino Hakkai ค่ะ
This is awesome, eh?
Yeah. หมู่บ้านน้ำใส ตอน4:30 5 องศา Come, it's not a big.
Where are we
The Fuji block.
Are we going to get a picture?
Yes.
Where are we going to do our picture? Let's get our picture of us here.
ไม่เห็น Mount Fuji เลย It's supposed to be here this way. โอไกโนไม่ใช่โอไกโน Oshino Hakkai ค่ะ หมู่บ้านน้ำใส ใสจริงๆ ใสเห็นตัวปลาเลยค่ะ คนก็สั่นงอกๆเลย
That's a good photo.
Yes, very expensive. Yeah, because tourist spot is yeah, $35. You can have them all, darling. ของฝากค่ะ
Magnet?
Souvenir. <laughs> I don't like it's heavy.
What about this one?
No, I just want that like a normal magnet. Too heavy to carry. Huh?
This isn't heavy.
Torii, Torii. They call Torii. Yeah, but not moving. Look.
They're pretty cute, aren't they?
<laughs>
They're not cheap. They're $26.
No, expensive too.
Hmm?
เราไม่มีเวลาเยอะเราก็มาแค่มาดูแล้วเราก็จะกลับกันแล้วค่ะ bye bye Oshino Hakkai ไม่เห็นเลยฟูจิค่ะ cloudy มาก Yeah.
No, we'll do. We'll Photoshop Mount Fuji in.
We didn't go down that one.
Yeah, I'll hold it.
We should go down that one and out that way.
I'll hold all your consumable.
หมู่บ้านน้ำใสที่เราไม่สนใจจะดูปลาเลยค่ะ มันหนาวมากเราไม่สนใจจะดูปลาเลยมันหนาวค่ะ แก้หนาว ของกินแก้หนาว เดินสั่นงานงก
We had a really healthy breakfast this morning.
Yeah, so I think
We allowed to eat.
We actually have
ไปค่ะ ไปที่จอดรถ จอดรถอยู่ใกล้ๆนี่ค่ะ ค่าจอดรถ300เยน
ออกจาก Oshino Hakkai ก็มาต่อกันที่โกเทมบะเอาท์เลทนะคะ เรามีเวลาน้อยมากๆนะคะ ด้วยความที่เราเข้าใจว่าเขาจะปิดกัน2ทุ่มนะคะ แต่นี่เรามาถึง6โมงแล้วนะคะ แต่ว่า พอทุ่มกว่าๆร้านเขาก็เริ่มปิดกันแล้วค่ะ เราก็แยกย้ายกันกับเด็กๆนะคะ ก็ต่างคนต่างช็อปนะคะ ก็ได้กันคนละชิ้น2ชิ้นแล้วก็กลับที่พักกันค่ะ
โกเทมบะ ตอน 6 โมงเย็น
I've already been there, done that. I wish I actually going there.
ไม่รู้จะคุ้มค่ากับการมาไหม Darling, you gonna get your jacket. โกเทมบะตอน บรรยากาศ3องศา เวลา ทุ่มกว่าๆ <laughs> เกือบร้านจะปิดแล้วค่ะ Where we gonna go there?
คืนนี้เราจบลงง่ายๆด้วยการกินอาหารที่ร้านสะดวกซื้อนะคะ เพราะว่าเราไปร้านอาหารไป2ที่อะค่ะ แล้วก็มันเป็นเขาบุ๊กกันเต็มมันไม่มีที่ว่างนะคะ ด้วยความที่อากาศหนาวจัดมากๆ เราก็เลยตัดสินใจว่างั้นหาซื้ออะไรง่ายๆ เอากลับไปกินที่พักแล้วก็ไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้ละกันนะคะ